สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักและชื่นชอบในพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันนะคะกับช่องศรัทธาพระเครื่องนะคะ ก็จะพบกันนะคะช่วงประมาณบ่ายๆนะคะ เย็นๆนะคะ ประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องศรัทธาพระเครื่องกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปนะคะ ก็จะได้มีการเด้งแจ้งเตือนกันนะคะ เผื่อว่าใน อี พี ที่แม่ค้าลงนะคะ มีองค์ไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะคะ แม่ค้าไม่ได้ส่งกล้องให้ดูนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ ถ้าหากท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วนะคะ หากสนใจองค์ไหนนะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคาวันนี้ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ หากท่านใดนะคะ ไม่สะดวกโอนนะคะ เราก็มีบริการนะคะ เก็บปลายทางนะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย นะคะ ส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โอนก็ สี่ร้อย นะคะ ปลายทางก็ สี่ร้อย นะคะ ส่งให้ฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาพบกันเป็น อี พี ที่ สองร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันกันหลากหลายรายการเลยนะคะ ลองเข้ามารับชมมาดูกันก่อนได้นะคะ เผื่อมีองค์ไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าขอขยับกล้องหน่อยนะคะ รายการแรกนะคะ ของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อดิ่งนะคะ เหรียญนี้นะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมียันให้แบบนี้นะคะ สองสี่แปดหนึ่งนะคะ พศสองสี่แปดหนึ่งนะคะ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งรุ่นแรกนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ ให้ดูนะคะ รุ่นเปตงนะคะ ปีศูนย์ห้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะ ดูนะคะ แดงๆนี่น่าจะเป็นยาขัดนะคะ แดงๆ ดูนะคะ ให้ดูนะคะ ก้นนะคะจะเป็นเลขอ่าสองเจ็ดศูนย์นะคะ เป็นสองเจ็ดศูนย์นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดรุ่นเปตงนะคะ ปีศูนย์ห้านะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สามนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ขาวนะคะ เหรียญนี้นะคะ น่าจะเป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ เป็นปีสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญนี้ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ เหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ เป็นเนื้อทองแดงเก่าๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ของหลวงปู่ขาวนะคะ วัดหลักสี่นะคะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญของหลวงปู่โต๊ะนะคะ ให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ เก่าๆนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะ เหรียญนี้ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รุ่นแรกเลยนะคะ เนื้อกระไหล่ทองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ อ่า ไม่ใช่เหรียญนะคะ ไม่คะพูดผิด <laughs> เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ จะเป็นหล่อโบราณนะคะ ดูนะคะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ เก่ามากนะคะ ดูนะคะ ทันหลวงพ่อนะคะ อันนี้นะคะ ทันหลวงพ่อนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้ เป็นพิมพ์ขี้ตาหล่อโบราณนะคะ ทันหลวงพ่อนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ไปพร้อมกรอบนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อตู้นะคะ ดูนะคะ ไม่โฟกัสนะคะ แม่ค้าขออนุญาตถอยหลังให้ดูก่อนนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อตู้นะคะ วัดศรีสะช้างนะคะ นครราชสีมานะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ ให้แบบนี้นะคะ เป็นปีหนึ่งสองนะคะ สองห้าหนึ่งสองนะคะ เหรียญนี้ ดูนะคะ ภาพไม่ชัดยังไงต้องขอประทานอภัยนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อตู้นะคะ หลวง พ่อตู้รุ่นแรกนะคะ เป็นเนื้อทองแดง สวยๆนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ดูนะคะ จะมีจานนะคะ ด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปีหนึ่งสองนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเนื้อทองแดงลงดำนะคะ เป็นทองแดงลงดำนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ ปีหนึ่งสองนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้สนใจทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ ดูนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่แปดนะคะ องค์นี้นะคะ ก็จะเป็น พระสมเด็จนะคะ ให้ดูก่อนนะคะ เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆก่อนนะคะ เห็นอยู่นะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เนื้อเก่าเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่แปดนะคะ ให้ดูเนื้อด้านหน้าใกล้ก่อนนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้นะคะ ไปพร้อมลงยานะคะ กรอบลงยานะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ คุ้มมากนะคะ องค์นี้นะคะ ได้ไปพร้อมกรอบลงยาสวยๆแบบนี้นะคะ ในราคา สี่ร้อย นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญ หูเชื่อมนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมให้ดูก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะคะ ให้ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ จะมียันแบบนี้นะคะ วัดละหารไร่นะคะ ระยองนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะแม่ค้าขออนุญาตปิดหน้าก่อนนะคะ จะต่อโค้ดศาลานะคะ ตรงเขาเรียกจีวรนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ต่อโค้ดศาลาแบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะคะ ต่อโค้ดศาลานะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาปิดได้เลยนะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดยังไงนะคะ ต้องขอประทานอภัยนะคะ สนใจแอดไลน์นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบนะคะ องค์นี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อพวงนะคะ เดี๋ยวนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลัง อ่า เรียกยัน หลังยันสามนะคะ แบบนี้นะคะ พศสองสี่เจ็ดศูนย์นะคะ เหรียญนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพวงรุ่นแรกนะคะ ด้านหลังจะเป็นหลังยันสามนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดสามเรือนนะคะ พศสองสี่เก้าสี่นะคะ เหรียญนี้สองสี่เก้าสี่นะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ องค์นี้ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะ วัดสามเรือนนะคะ ปีเก้าสี่นะคะ เหรียญนี้ สวยๆนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ จะเป็นหล่อโบราณนะคะ ให้ดูนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ พิมพ์สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ หล่อโบราณนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ สี่ร้อยส่งให้ฟรีกันทุกรายการเลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสามนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ จะเป็นพิมพ์สลุนะคะ ดูนะคะ เป็นพิมพ์สลุนะคะ แบบนี้นะคะ เก่าด้วยนะคะ สวยด้วยนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังนะคะ สองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญนี้นะคะ นะคะ เป็นเหรียญสลุนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นพิมพ์สลุนะคะ แบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้จะเป็นอ่าเรียกพระอุปคุตนะคะ ดูนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบ ว่าว่ามาจากที่ไหนนะคะ ดูนะคะ แม่ค้าเห็นแปลกๆนะคะ ก็เลยลองเอาติดมานะคะ ดูนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสำริดนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ ดูนะคะ ให้ดูก้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นพระอุปคุตนะคะ เนื้อสำริดนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบที่นะคะ ถ้าหากท่านใดทราบนะคะ หรือว่าสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ หล่อโบราณเก่าๆนะคะ เป็นพิมพ์สองหน้านะคะ จะมีพิมพ์อ่าสองหน้าแบบนี้นะคะ เก่ามากนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ หล่อโบราณเก่าๆนะคะ เป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เป็นสองหน้านะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อน้อยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะคะ อันนี้นะคะจะองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี อ่า ตรงนี้เรียกเป็นกระตุดนะคะ ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ก็จะเป็นเหมือนขึ้นไข่นะคะ เป็นไข่แบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ ให้ดูนะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ ให้แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะคะ เนื้อผงใบลานนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ องค์นี้นะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยๆนะคะ เนียนๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยพิมพ์สวยนะคะ ดูนะคะ สวยเลยนะคะ องค์นี้ เป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เป็นพิมพ์หกชั้นนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ ดูนะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ดูนะคะ เนื้อสวยนะคะ พิมพ์สวยนะคะ สมเด็จเกศชัยโยพิมพ์หกชั้นนะคะ ไปพร้อมกรอบนะคะ สวยๆนะคะ ได้แบบนี้ไปเลยนะคะ ในราคา สี่ร้อย นะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ของหลวงพ่อจงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ เก่าๆนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจงรุ่นแรกนะคะ สี่ร้อยนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ องค์นี้จะเป็น เหรียญ ปกนะคะ เป็นเหรียญปกนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ จะเป็นปกแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ นะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ ด้านหลังก็จะมียันนะคะ ให้แบบนี้นะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญปกหลวงปู่ทิมนะคะ ปีหนึ่งแปดนะคะ เหรียญนี้ปีหนึ่งแปดนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ จะเป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ เนื้อจะออกแก่งๆนะคะ ไม่แตกลายงานนะคะ องค์นี้นะคะ ดูนะคะ เนื้อด้านหลังนะคะ เดี๋ยวนะคะ เก่าๆนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะคะ ก็จะเป็นคาบนะคะ ด้านหน้านะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจยังไงนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ถูกใจองค์ไหนนะคะ ก็คอยปิดกันนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ เก่าๆนะคะ ของหลวงพ่อกล่อมนะคะ ดูนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ เก่าเลยนะคะ ดูนะคะ หล่อโบราณนะคะ เก่าๆนะคะ แบบนี้นะคะ เนื้อ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นเหรียญ หล่อโบราณนะคะ หลวงพ่อกล่อมนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อห่วงนะคะ ขออนุญาตถอยหลังให้ดูนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อห่วงนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ รุ่นแรกนะคะ เหรียญนี้ด้านหลังก็จะมียันนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เหรียญหลวงพ่อห่วงรุ่นแรกนะคะ สนใจทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ องค์นี้จะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ให้ดูนะคะเนื้อ ออกสีน้ำตาลนะคะ ดูนะคะ ด้านหลังก็จะมีตาเจดีนะคะ หรือว่าตาวัดนะคะ ประทับนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เนื้อด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ องค์นี้ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้เลยนะคะ รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นพิมพ์ฐานบัวนะคะ ดูนะคะ เป็นพิมพ์ฐานบัวแบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ ดูนะคะ เป็นเนื้อนวะนะคะ องค์นี้ ดูนะคะ ก้นนะคะ ก็จะเป็น ก้นลายเซ็นนะคะ แบบนี้นะคะ ดูนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ฐานบัวนะคะ องค์นี้ก้นเป็นก้นลายเซ็นนะคะ เนื้อนวะนะคะ สนใจนะคะ ทักเข้ามาปิดกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ หรือว่าจะทัก ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใส่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เก้า หก ศูนย์ นะคะ ทั้งสองช่องทางนะคะ สามารถติดต่อแม่ค้าได้เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะคะสนใจองค์ไหนนะคะ ดูไม่ชัดภาพไม่ชัดนะคะ แอดไลน์เข้ามาขอดูรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ ถูกใจองค์ไหนก็ค่อยปิดกันนะคะ ในส่วนของราคานะคะ ก็เปิดไว้ที่ สี่ร้อย เหมือนเดิมนะคะ โอนก็ สี่ร้อย ปลายทางก็ สี่ร้อย ส่งให้ฟรีกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแม่ค้าพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ